เก้าอี้นะคะ ช่วงนี้จะได้ต้นขาได้ก้นด้วย วิธีการยืนนะคะ อย่ายืนให้เข่าอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเวลายกเนี่ย เข่าจะเจ็บ ให้ตั้งฉาก เก้าสิบ องศาอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ยกเตะขาข้างหลัง เมจิทำหนึ่งนาทีนะ จับเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเริ่มแรกก็ ยี่สิบ วิ แล้วก็พัก สิบ วิ ใครจะเพิ่มเวลาไปเรื่อยๆก็ได้ สามสิบ วิ พัก สิบ วิ มีข้อแม้ว่าต้องพักเพื่อให้กล้ามเนื้อคลาย แล้วก็เริ่มฟิตกล้ามเนื้อใหม่ มันจะทำให้กล้ามเนื้อ เอ่อ firm เร็วขึ้นนะคะ ยก หายใจปากๆ หายใจแรงๆ จะเริ่ม burn แล้วนะคะ เมจิทำ ส่วนใหญ่วิธีของเมจิ เมจิจะทำหนึ่งนาที พักสิบวิ แต่ถ้าไหน ถ้าไหนเบาหน่อยก็ หนึ่งนาทีพักห้าวิค่ะ ทำไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ จะรู้สึกถึงความฟิต เมื่อยตรงไหนก็ตรงนั้นนะคะ ฟิต โอเค ลองทำดูนะคะ อุปกรณ์ง่ายๆ ในบ้านหาได้ค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปฟิตเนส ลองดูค่ะ